สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ ครึ่งแรกของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนที่คุณถอยออกมาชาวราศีมิถุน ดาวศุกร์ดาวจันทร์มิถุน หรือถ้าไม่ทราบวันที่คุณเกิดก็เดือนมิถุนายน โอเคนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มพลังงานกันเลยนะ ครึ่งแรกเป็นพลังงานคุณนะคะ ครึ่งหลังเป็นพลังงานคนของคุณ พลังงานสามารถสลับกันได้ ไปสลับพลังงานเอาเอง การอ่านพลังงานบางทีอาจจะตรงกับคุณบางส่วน แล้วก็บางส่วนอาจจะตรงกับบุคคลอื่น ถ้าส่วนไหนที่ไม่ได้ตรงกับเราก็ปล่อยทิ้งไปนะคะ อย่าซีเรียสกับการฟังพลังงาน ให้ดูจากสถานการณ์จริงจากเรื่องราวของเราเป็นหลักนะคะ อย่าเพิ่งฟังไพ่ว่ามันจะต้องเกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้ในความเป็นจริงกับไพ่ที่อ่านออกไปนะ อาจจะไม่ได้ตรงกับเรื่องราวของเราทั้งหมด เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยนะ มิถุนพลังงานของคุณตอนนี้ Seven of Swords เขามองคุณอย่างไร Emperor Five of Swords The Lover ความรู้สึกของคุณตอนนี้ในความสัมพันธ์ อ่า Empress Ace of Cups Page of Cups โอเค ในความเป็นจริงพลังงานยังถือว่า เอ่อ พลังงานตัวตนของคุณเนี่ยนะคะ เหมือนตัวคุณเนี่ยนะที่ถอยออกมาแล้ว พยายาม พยายามหลบหลีกหรือไม่ให้เขาอะรู้ถึงพลังงานของคุณว่ากำลังทำอะไรอยู่ อาจจะซุ่มมองดูคนคนนี้อยู่ หรือกำลังหลบหลีกบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่อยากเปิดเผยนะ ความรู้สึกของตัวเอง ความรู้สึกที่อยากจริงจังชัดเจนนะ อะไรสิ่งนี้ได้ด้วย ความกลัวภายในใจของคุณเองนะ หรือว่าคุณกำลังรอสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างนะ รอที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือรอที่จะหลบออกนะ จากสถานการณ์อะไรบางอย่าง มันเหมือนการซ่อนนะ การแอบซ่อน การหลบหลีก หรือคุณกำลังไม่ไว้วางใจกับความสัมพันธ์นี้ที่คุณรู้สึกเหมือนว่าเออกลัว กลัวว่าความสัมพันธ์นี้นะ คุณจะรู้สึกมากเกินไปนะ ก็เลยทำตัวทีท่าเหมือนว่าหลบเลี่ยงออกมาไม่รู้สึก หรือเย็นชาในอารมณ์ความสัมพันธ์ของพลังงานของคุณที่เชื่อมโยงกับคนคนนั้น ทีนี้เรามาดูซิว่าเขานะมองคุณอย่างไร เขามองว่าคุณเป็นคนทรงเสน่ห์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่น่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมนะ ไม่ค่อยยอมง้อนะ มีอีโก้ มีความคิดขัดแย้งกับเขา เช่น บางทีตัวเขาอาจจะมองว่าคุณรู้สึก แต่คุณทำท่าไม่รู้สึกเหมือนขัดแย้งอะนะคะเหมือนว่ารู้สึกอยากได้รับความสำคัญแต่คุณ ทำแสดงออกไปว่าเหมือนว่าโอ้ไม่แคร์ฉันไม่แคร์ฉัน ฉันไม่ต้องฉันไม่อยากได้รับความรักนะคะมันเป็นมันเป็นความขัดแย้งในตัวเอง เช่นอาจจะอยากให้เขามาเอาอกเอาใจอยากให้เขาแสดงออกความรักความสัมพันธ์แต่คุณแต่คุณทำเฉยทำนิ่งเฉยทำเย็นชาเหมือนหลบหลีกหลบเลี่ยงแล้วก็แอบเฝ้าสังเกตการอะไรสิ่งนี้ในพฤติกรรมของเขาการกระทำของเขาอาจจะเป็นทางโซเชียลออนไลน์หรืออะไรก็ได้ในสิ่งที่เขามองคุณตอนนี้อยู่นะคะ พลังงานของคนที่แบบ ไม่ง้อใครอ่ะนะฉันมีดีในตัวเองฉันเป็นคนที่ทรงเสน่ห์ฉันมีตัวเลือกมีทางเลือกอะไรก็ได้เยอะแยะมากมายไม่จำเป็นจะต้องเป็นเป็นเธอที่ฉันจะต้องชอบอะไรสิ่งนี้นะคะ หมอหมอ สัมผัสถึงพลังงานตรงนี้นะคะตรงหรือไม่ตรงอันนี้ช่วยคอมเมนต์บอกหมอแจนหน่อยนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเอ่อในความรู้สึกของคุณ ตอนนี้นะคะ คุณบอกว่าตอนนี้มันเป็นสถานการณ์ที่มันเหมือนว่าคุณกับเขาอ่ะมันมีความขัดแย้งเพราะตอนนี้มันอยู่ไกลหรือห่างหายกันออกไปถูกไหมคะ ทีนี้ตัวคุณรู้สึกว่าคุณอ่ะอยากจะ move on นะคะ move on จากอะไรอ่ะ move on จาก เรารอคอยเราคาดหวังและเราอยากจะเจอความรักความโรแมนติกที่ดีๆนะคะเราอยากจะเจอโอกาสใหม่คุณน่ะอยากเจอโอกาสใหม่ตัวคุณบอกว่าตัวคุณน่ะ พร้อมนะคะพร้อมที่จะได้รับความรักที่ดีๆแต่ทีนี้ถ้าเชื่อมโยงในพลังงานถ้าพูดถึงความเป็นจริงใจหนึ่งอ่ะคุณก็อยากได้ความรักที่เป็นคนใหม่ๆที่แบบไม่เอาแล้วคนนี้มันไม่ดีไม่ชอบแต่อีกใจหนึ่งของคุณน่ะก็บอกว่าคุณน่ะคู่กับคนนี้แหละมันเป็นคู่กันนะคะมันเป็นพลังงานที่สอดคล้องกันในความรู้สึกของคุณแต่ในอีโก้หรือเหตุผลหรือการกระทำของเขาอ่ะมันบอกว่าให้คุณอ่ะไปหาคนใหม่ไปหารักใหม่หรือหาตัวเลือกทางเลือกหรือว่าฉันอ่ะอยากจะได้ ได้รับความรักความเอาใจใส่ไม่ไม่อยากจะเป็นคนที่ให้อยู่ฝ่ายเดียวฉันต้องการความรักการดูแล take care นะอะไรสิ่งเนี้ยนะหมอมองเห็นถึงสิ่งเนี้ยแต่ในความเป็นจริงถึงแม้คุณอ่ะ จะไปคุยกับใครแบบเออคุยแบบเล่นๆให้เรารู้สึกดีว่าอ๋อฉันเนี่ย ก็มีคนมาสนใจนะแต่ในความเป็นจริงอ่ะคุณอ่ะก็อยากเอาคนคนนั้นไม่ได้อยากเอาคนที่คุยเล่นๆอะไรสิ่งเนี้ยคุณไม่ต้องการเอาง่ายๆแหละคุณไม่ต้องการคนอื่นคุณต้องการคนนั้น แต่ในอีโก้นะคะเอออีโก้อะนะความสัมพันธ์ที่เรา เคยผิดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์เราก็เลยไม่ไว้วางใจนะคะสิ่งนี้มันจะสะท้อนทางจิตวิทยาก็คือความสัมพันธ์ในวัยเด็กพ่อแม่ของคุณที่มีอิทธิพลในความสัมพันธ์เช่นพ่อแม่แยกแยกลาหย่าร้างหรือความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาคุณเคยโดนแทงข้างหลังโดนหักหลังนะโดยที่เราจับได้เรารู้ทันสิ่งนี้มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ไม่สามารถพัฒนาไปต่อได้ในระยะยาวที่จะ ขยับการแต่งงานสานความสัมพันธ์ที่ไปหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรสิ่งนี้ได้มันก็เป็นแค่หนึ่งแล้วมันก็หยุดไปแล้วมันก็มีแค่หนึ่งอะไรสิ่งเนี้ยนะคะมันเกิดจากความกลัวที่เรายึดแน่นหรือยึดติดกับปัญหาทางอารมณ์ของเรานะคะซึ่งไม่ไว้วางใจมันก็ตรงกับเจ็ดดาบของคุณก็คือการที่เราไว้ใจคนยาก อันนั้นมันเป็นสิ่งที่ดีแต่บาดแผลลึกในใจเราอะเราชอบเอามันมาปนทางอารมณ์เวลาที่เรามีความรักความสัมพันธ์กับใครคนใหม่เรื่อยๆอะไรสิ่งนี้นะคะเหมือนเรากำลังดื้อดึงสิ่งที่เราไม่ได้เราอยากจะเอาให้มันได้นะคะเราไม่ปล่อยไม่ปล่อยจอยแบบให้เรารู้สึกเท่ากับการกระทำของคนคนนั้นบางทีเราคาดหวังและไม่เป็นไปตามหวังเรารู้สึกเสียใจหมอมองเห็นถึงพลังงานตรงนี้นะคะของคุณนะ พลังงานของคุณที่เกี่ยวข้องนะคะมีราศีมิถุนแล้วก็ราศีเมษนะ นะคะเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูพลังงานคนของคุณบ้างนะ King of Wands นะไม่แปลกใจเลยนะ <laughs> พลังงานนะทรงเสน่ห์ขนาดนี้นะคนของคุณนะ คุณมองเขาอย่างไรนะ Ten of Wands นะ Strength เลยนะ Seven of Wands และความรู้สึกของเขา Page of Swords นะคะ Ace of Wands โอ้มี energy หนึ่งนะพลังงานของ ความชัดเจนกันอยากพูดคุย คนของคุณถ้าถามว่าคุณมีปัญหานะคะความขัดแย้งภายในใจตัวเองเอางี้เราจะพูดถึงเขาก่อน เขาก็มีปัญหาทางอารมณ์ที่รู้สึกเหมือนว่ามีความหยิ่งทะนงในตัวเองในพลังงานของเขาว่าตัวเขาก็มีดีนี่เขารอได้นานแค่ไหนเขาก็จะอยู่ตรงนั้นนะคะ แต่ยังไม่ได้คิดทำไม่คิดทำอะไรหรอก นะคะคุณก็เลยมองเขาว่า เป็นคนที่ทำให้คุณอะแบกรับความรู้สึกทางอารมณ์อะ ที่คุณอะจะต้องพยายาม ทำไมคะควบคุมอืมควบคุมว่าเราอะเอาชนะคนนี้โคตรยากเลยถึงแม้ เราอะจะมั่นหน้ามั่นใจในตัวเองว่าเราอะก็มีดีเขาอะจะต้องยอมสยบให้กับเรา นะคะแต่ในความเป็นจริงต่างคนต่างมีดีแล้วมีอีโก้ก็คือการไม่ลดทิฐิ ทิฐิมานะในใจคืออาจจะต่างคนต่างรักนั่นแหละแต่ความมีอีโก้ ของทั้งสองฝ่ายทำให้ ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปไม่ได้ คือการไม่หาตรงกลางเพื่อประสานความสัมพันธ์นะคะเหมือนคนเก่งกับคนเก่งที่อยู่ด้วยกันคือพลังงาน พลังงานของพลังงานของหยินนะอย่างเดียวไม่ได้มีพลังงานของหยางอะไรสิ่งเนี้ยนะมันเป็นพลังงานของ เอ่อพลังงานที่มันเหมือนกันจนเกินไปนะคะ เช่นมันเหมือนว่าผู้ชายกับผู้ชายที่ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งรักมากกว่า อีกฝ่ายหนึ่งโทรหาก่อน อีกฝ่ายหนึ่งก็จะรู้สึกเหมือนว่าตัวเองอ่ะอ่อนแอทางอารมณ์ ตกอยู่ใต้อำนาจของความสัม ความสัมพันธ์นั้น ก็คือตัวเขาก็จะอยู่ตรงที่ของเขานะคะ พยายามนะ คิดว่ามันเป็นปัญหาภาระเนี่ย ตอนนี้ คุณกำลังรู้สึกเหมือนว่าคนนี้กำลังจะทนไม่ไหวนะคะ บางทีจะต้องพยายามทำงานในความสัมพันธ์ก่อนนะ คุณกำลังมองเขาสิ่งนี้นะเป็นปัญหาทางใจ แต่ในความเป็นจริงคุณก็รู้สึกหนักอกหนักใจเพื่อควบคุมตัวเองเพื่อไม่ให้ ไม่ให้รู้สึก บางคนอาจจะรู้สึกว่าบล็อกหรือปิดกั้นนะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบล็อกหรือปิดกั้นไป เพราะว่า กลัวอารมณ์ของตัวเองนะหมอมองเห็นถึงน่าจะเป็นฝั่งคุณมากกว่า ที่น่าจะบล็อกหรือปิดกั้นหรือคุยกับคนอื่น เพื่อไม่ให้ตัวเองเนี่ย เออเป็นคนที่ง้อก่อน ส่งข้อความก่อน หรือรู้สึกก่อน หรือง้อก่อนอะไรสิ่งนี้นะคะ หรือปลดบล็อกก่อน เราต้องบล็อกไว้ บล็อกเพื่อไม่ให้เราอะ รอข้อความจากเขา ใจเราอะพะวงหรือรอข้อความว่า เขาจะส่งข้อความมาไหมอะไรสิ่งนี้หมอเห็นถึงสิ่งนี้ energy นี้สามารถเป็นคนของคุณก็ได้เช่นเขาบล็อกเราไว้ นะบล็อกข้อความเราไว้เพื่อ ไม่ให้เฝ้ารอใจจิตจดจ่อกระวนกระวายใจถึงข้อความจากคุณการโทรหาการง้ออะไรสิ่งนี้นะคะคนคนนี้กำลังคิดสิ่งนี้อยู่ แต่ในความรู้สึกคนคนนี้ในความเป็นจริงก็คือมันเหมือน จะบอกว่าเป็นเป็นเด็กที่เล่นเป็นเด็กที่แบบเอาแต่ใจอ่ะเออมันมีความเอาแต่ใจอ่ะของทั้งสองฝ่ายที่มันเป็นความเป็นเด็กในตัวเองเนี่ยนะที่แบบอยากเอาชนะไม่ไว้ใจนะคะแต่ถามว่าเขาอยากจะกลับมาพูดคุยกับคุณไหมใช่นะคะทีนี้คนนี้ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเขาบล็อกคุณนะเขาจะพยายามตัดใจเพื่อไม่ให้ทักคุณไม่ให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาพูดคุย นิดหน่อยอ่ะแบบทักทายนิดหน่อยผิวเผินอ่ะแล้วก็อาจจะเงียบหรือหายไปหรือกลับมาติดต่อสื่อสารถึงทำให้เขาอ่ะควบคุมอารมณ์การมี passion ต่อคุณไม่ได้นึกออกไหมคะ บางคนที่บล็อกกับบล็อกเราหรือเดินจากเราไปเองหรือทำเป็นเหมือนไม่รู้สึกอ่ะ บางทีอ่ะไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกนะคะเขาอ่ะรู้สึก เพราะว่าเขาอ่ะพยายามควบคุมตัวเองไว้เพื่อไม่ให้ตกอยู่ใต้อำนาจของอารมณ์ความรัก ความรักพอเราตกอยู่ใต้อำนาจใครบางคนที่เรารักมากเราจะต้องยอมจำนนคุณเข้าใจสิ่งที่หมออธิบายใช่ไหม เวลาคุณรักใครสักคนน่ะ เราจะตกอยู่ใต้อำนาจนั้นคุณเคยสังเกตไหมเวลาที่เราอ่ะควบคุมอารมณ์หัวใจความรู้สึกของเราเองได้ควบคุมอารมณ์นะของเรา นะคะได้เราอ่ะจะชนะทุกคนได้แต่เมื่อใดที่เราควบคุมอารมณ์เราไม่ได้เราจะแพ้ คือแพ้เรารู้สึกอ่อนแอเรารู้สึกรักนั่นแหละอันนี้มันเป็นการแพ้ในคนที่เข้มแข็งหรือแข็งแกร่งนะมันเป็นสิ่งนี้มันเหมือนเป็นการต่อสู้กับอารมณ์ของตัวเองเพื่อฝึก ฝึกให้แข็งแกร่งขึ้นนะคะคุณเจอคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อ ทีนี้ความสัมพันธ์เนี้ยนะคะมันเลยมีปัญหาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มสิ อุปสรรคและปัญหาเนี่ยนะต่างคนต่างแบบไม่อยากง้อนะคะไม่อยากง้อเพราะไม่อยากกลับมาเริ่มต้นพอเริ่มต้นเสร็จแล้วแล้วมันไปขั้นต่อไปไม่ได้มันก็เป็นแบบ ทักทายพอให้ใจหวั่นไหว ให้ใจรู้สึกเหมือนว่ากลับมารู้สึกอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่ทำอะไรต่อไปมันเหมือนเล่นกับระบบนะคะเรากำลังจะเล่นกับระบบเราท้าทายถูกไหมคะเหมือนเรากำลังรู้สึกว่าเราเป็นแมงเม่าเรากำลังบินรอบกองไฟเล่นๆใกล้อีกนิดนึงไม่เป็นไรหรอกใกล้อีกนิดนึงไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็จะร่วงลงไปตายแต่ทีนี้แมงเม่าตัวนี้มันจะบินประมาณว่าให้รู้สึกร้อนหน่อยๆแล้วมันก็ถอยออกไปแล้วมันก็บินมาเล่นใหม่เหมือนคนที่อ่อยเรากับความรู้สึกอะนะคะนึกออกไหมพอเรารู้สึกเราติดกับเราอยู่ใต้อารมณ์ความรู้สึกต้องการให้คนนั้นทำงานในความสัมพันธ์เราก็จะพยายามอะไรบางอย่างเข้าไปใช่ไหมคะทีนี้พอเราไม่ได้เราหยุดคนนั้นก็จะมาอ่อยเราต่อนึกออกไหมคะเหมือนว่าเอาสิเราให้เธอกินขนมเธอกินไหมพอเราได้กินนิดหนึ่งเขาก็ไม่ให้กินต่อ พอเราก็จะต้องพยายามเพื่อเอาเงินของตัวเราเองมาให้เขาเพื่อจ่ายค่าขนมเราถึงจะได้กินถูกไหมคะมันเป็นเหมือนการเล่นเกมในความสัมพันธ์ทางอีโก้ทางอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ทางเรียนรู้กับตัวเองว่าเราอะนะคะ จะจะต้องควบคุมอารมณ์ของตัวเราเองไม่ใช่ว่าเดี๋ยวอยากจะเอาให้ได้เดี๋ยวอยากจะเอาชนะเดี๋ยวไม่อยากเอาชนะเดี๋ยวอยากแพ้สู้กับใจของตัวเองเพื่อเพื่ออะไรคะเพื่อให้เรามีความมั่นคงทางอารมณ์อันนี้ energy เนี้ยน่าจะเหมาะกับพลังงานของมิถุนเพราะชาวมิถุนเป็นธาตุลมคุณจะเปลี่ยนใจเร็วคุณจะใจร้อนคุณไม่อยากรออะไรบางสิ่งบางอย่างแต่ energy เนี้ยมันบ่งบอกถึงการไม่สามารถทำอะไรตามที่เราคาดหวังเราไม่สามารถควบคุมได้เราจะต้องเรียนรู้ที่จะรอนะคะ เช่นความสัมพันธ์เนี้ยยังไปไม่ได้ยังขยับไม่ได้อาจจะมีอุปสรรคปัญหาแต่มันคลี่คลายอะไรไม่ได้เลยจะต้องใช้วันเวลารอคอยนะคะหนึ่งคือความไว้ไม่ไว้วางใจอาจจะเป็น energy ข้อความของถึงคุณหรือคนคนนั้นก็ได้ด้วยเช่นกันเช่นความเจ็บปวดเสียใจการโดนแทงข้างหลังหักหลังนะความการเลิกลาหย่าร้างแล้วก็ความเจ็บป่วยเนี่ยนะก็คือเราต้องรอตระหนักรู้ให้เรามีความมั่นคงทางอารมณ์ถ้าเรามั่นคงทางอารมณ์เนี่ยนะคะเวลาที่เราจะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครไปเราจะใจเย็นรอได้ ดูจากการกระทำและพลังงานของเขาไม่ใช่ดูจากความคิดจินตนาการที่เราคิดไปว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจากอารมณ์ความต้องการความรู้สึกของเราเราต้องใจเย็นรอนะคะรู้จักรอคอยอะไรสิ่งเนี้ย รอคอยที่เราจะรู้สึกว่าอุปสรรคในใจเราความเจ็บปวดมันผ่านพ้นไป รู้จักที่จะไว้วางใจ รู้จักที่จะมีความมั่นคงทางอารมณ์ รู้จักการรอคอย รู้จักใช้ชีวิตของตัวเอง อะไรสิ่งนี้มันบอกถึงสถานการณ์นั้นนะคะ แนวโน้มอนาคตนะ ราศีที่คุณไปเกี่ยวข้องพลังงานคนของคุณมีเดือนสิงหาคมหรือราศีหรือราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์นะคะ คือพลังงานของคนที่ไม่ได้ยอมนะไม่ได้ยอมใครอะไรสิ่งนี้นะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายที่ฟังคลิปนี้ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย ถ้าคุณเจอคนที่เป็นราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะ คุณไม่สามารถควบคุมว่าอยากจะนัดเดท อยากจะนัดอะไรอย่างเงี้ย ไม่สามารถทำได้ แต่ถ้าเขาบอกว่าเขาว่างงานช่วงเนี้ย เขาอยากจะเจอคุณหรืออยากจะคุย เขาจะกำหนดเอง คุณไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะคะ มันเหมือนชาวราศีสิงห์เจอกับชาวราศีเมษอะนะคะ มันเป็น energy คล้ายๆสิ่งนั้นที่หมอมองเห็นนะคะ คือ มันเหมือนคนที่เป็นผู้ชายกับผู้ชายมาเจอกันในพลังงานต่างคนต่างไม่ยอม มันไม่มีความอ่อนโยนของความรักอะนะ คล้ายๆเหมือนคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้ทางด้านพลังงานอะที่ที่ไม่ยอมอะไม่ยอมอ่อนข้อ แต่แต่อย่าลืมนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ในความเป็นจริงอะมันต้องมันต้องยอมยอมลดอีโก้ศักดิ์ศรีหรือความเป็นการยึดถือยึดมั่นในตัวตนของตนเองอะที่รู้สึกว่า เราอะเราแพ้แต่เราได้ความรักมาแพ้กับ กับใจตัวเราเองที่เรายอมรับลดอีโก้ว่าเออเรารักคนคนนี้ คนคนนั้นก็ต้องเรียนรู้สิ่งนี้ว่าเวลาเรารักใครสักคนเราต้องลดอีโก้ความเป็นตัวตนหรือหัวโขนของเราที่ให้เราอ่ะเป็นคนธรรมดาที่ตัวเล็กลงอ่ะได้นะไพ่มันสื่อลักษณะนี้บางทีคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวเมษชาวสิงห์อะไรสิ่งเนี้ยที่หมอมองเห็นนะคะคือเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองไม่ได้สนไม่ได้แคร์แต่มีความรู้สึกแต่พยายามควบคุมสถานการณ์หรืออารมณ์ของตัวเองได้ดี คือเหมือนไม่ใช่ไม่รู้สึกนะรู้สึกแต่เขาควบคุมควบคุมอารมณ์ควบคุมสถานการณ์ไม่ยอมตกอยู่ใต้อารมณ์ความรักหรือความสัมพันธ์ที่มากจนเกินไปนะถือว่าเขาก็อาจจะโฟกัสอย่างอื่นโฟกัสงานโฟกัสชีวิตของเขาไปนะเหมือนคนที่หยิ่งทรนงในตัวเองว่าถ้า ความสัมพันธ์เนี้ย มันไม่ได้หรือมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาต้องการหรือเห็นคุณค่า energy นี้ข้อความนี้อาจจะเป็นสะท้อนถึงคุณก็คือ คนที่เขาไม่เห็นคุณค่าต่อเราเรารักแค่ไหนเราก็จะอยู่ได้ด้วยตนเองโดยที่ไม่ได้สนใจอะไรสิ่งนี้หมอมองเห็นถึงพลังงานตรงนี้นะคะ เอาละค่ะชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะครึ่งแรกเดือนกรกฎาคมก็น่าจะประมาณนี้พลังงานนี้สลับเป็นพลังงานของคุณได้ไปสลับพลังงานกันเอาเองนะคะ ทีนี้อย่าลืมนะว่าอันนี้เป็นการดูดวงภาพรวมหมอไม่ได้รู้จัก ตัวคุณและคนของคุณเรายังไม่ได้ดูดวงให้ใครผู้หนึ่งผู้ใดนะคะถ้าใครสนใจที่คิดว่าการอ่านพลังงานในทุกครั้งของหมอแจนที่คุณชมหลายๆคลิปแล้วมันมีส่วนตรงกับคุณแล้วคุณน่ะอยากดูดวงอนาคตในความสัมพันธ์ที่คุณยึดติดไว้หรือจะเจอใครใหม่อะไรไหมเนี่ยแนะนำให้ดูดวงแบบพูดคุยเก้าร้อยเก้าสิบบาทโอนยอดผ่านบัญชีกสิกรที่เราลงรายละเอียดไว้เสร็จแล้วได้ sales slip มาเราก็กดที่ลิงก์ไลน์แล้วก็ส่งมานะคะในไลน์นั้นและเราจะรีบให้คิวนะคะโทรผ่านไลน์ไม่เปิดกล้องสามสิบนาทีนะคะเอาละค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะสมัครสมาชิกช่องก็ขอบคุณมากๆที่สนับสนุนหมอแจนไม่ว่าจะเป็นหกสิบห้าบาทหรือสองร้อยบาทนะคะได้รับ ชมคลิปวิดีโอก่อนใครเวลาที่เราอัปโหลดอันนี้ก็คือสิทธิพิเศษ ส่วนใครที่ไม่ เอ่อไม่ ไม่สะดวกในการสนับสนุนนะคะก็คือกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้กดไลค์กด Subscribe ไว้เวลาที่เราเปิดสาธารณะคุณก็จะได้รับชมคลิปวิดีโอนะคะคอมเมนต์ด้วยความสุภาพเอาละค่ะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนเป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้ไว้เจอกันใหม่ครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมคลิปนี้ไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ